เท่าไหร่นะวันนี้น่าจะเยอะอยู่ค่ะ เพราะว่าพัดลมจะแพงสุดค่ะพี่ๆ เอาตัวใหญ่ด้วยไม่ได้เอาตัวเล็ก ไปค่ะไปจ่ายค่าเสียหาย เราก็ยืนรอค่ะ รอเหมือนเดิม เขาบอกว่า รอสั่งค่ะพอได้แล้วก็ต้องไปสั่งแล้วก็ให้เขาติดราคาก่อนนะคะนี่ ช่วงเวลารอ ก็คือของชอบของนางพีชก็ว่าได้ปิโป้นี่ กินได้ตลอดคือพ่อนางพีชเป็นคนไปหยิบกุ้งนะคะ หยิบกุ้งหยิบปลาหมึกค่ะจะเอาไปทำส้มตำกินนะคะ พี่ๆค่ะถ้ามาทีไรก็คือ พ่อนางพีชก็เดินนู่นเดินนี่เดินอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ส่วนเราก็รออย่างเดียวค่ะ รอเขา ซื้อของเสร็จแล้วก็จะกลับกันนะคะนี่คือพ่อนางพีชเป็นคนไปหยิบกุ้งนะคะ หยิบกุ้งหยิบปลาหมึกค่ะจะเอาไปทำส้มตำกินนะคะ พี่ๆค่ะถ้ามาทีไรก็คือ ตัวแล้วนะคะ พี่ๆขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปเล่นก็กินเอากินเอาเลยค่ะ พี่ๆค่ะ กินอย่างเดียวเลยค่ะ พอได้ของนางพีชไม่ใส่นะคะ ดึงออกค่ะ ทีนี้เราก็เดินต่อเลยค่ะ พี่ๆชวนมาเดินแมคโครค่ะ มาซื้อของใช้ ในครัวเรือนค่ะ ซื้อของเข้าบ้านจากของใช้ทั่วไปเนาะ ก็คืออยากได้พัดลมค่ะรอแม่ก็ปิโป้ให้ลูกชายกินค่ะ ลูกชายได้ปิโป้ก็กินเลยค่ะชอบใจเลยนางพีช ปิโป้ก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ จะไม่เคยพลาดเลยค่ะ โซนทะเลต้องมาค่ะ ทุกคนค่ะ พี่ๆค่ะต้องมาทุกครั้งเลยค่ะ โซนทะเล ส่วนเรานะคะ เราไม่ได้หยิบ ก็คือของชอบของนางพีชก็ว่าได้ปิโป้นี่ กินได้ตลอดเลยนะคะ พวกสบกสบู่อะไรก็ได้หมดแล้วก็เลย ตัดมาที่ของสดเลยค่ะ ก็คือตอนนั้นไม่ได้ถ่ายค่ะ มาถ่ายตอนของสดเลย ตลอดกินได้ทั้งวันค่ะ ถ้าไม่เอาไปซ่อนไปแอบนี่นะคะ วางไว้ทั้งถุงนางก็กินทั้งถุงค่ะ ทีนี้แม่ก็นึกได้ว่าปลาร้าหมดนางพีชไม่ใส่นะคะ ดึงออกค่ะ ทีนี้เราก็เดินต่อเลยค่ะ พี่ๆชวนคือพ่อนางพีชเป็นคนไปหยิบกุ้งนะคะ หยิบกุ้งหยิบปลาหมึกค่ะ จะเอาไปทำ ส้มตำกินนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้ามาทีไรก็คือ กินก็กินเอากินเอาเลยค่ะ พี่ๆค่ะ กินอย่างเดียวเลยค่ะ พอได้ของที่พามานะคะ ลูกชายก็คือจะแบบวิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่สนใจแล้วไม่ยืนในรถเข็นเลยค่ะ เหมือนเขากลัว แต่ว่าตอนนี้เขาก็จะรู้แล้วค่ะ เขาก็จะนั่งกินก็กินเอากินเอาเลยค่ะ พี่ๆค่ะ กินอย่างเดียวเลยค่ะ พอได้ของจะไม่เคยพลาดเลยค่ะ โซนทะเลต้องมาค่ะ ทุกคนค่ะ พี่ๆค่ะ ต้องมาทุกครั้งเลยค่ะ โซนทะเล ส่วนเรานะคะ เราไม่ได้หยิบ สวัสดีค่ะ พี่ๆที่รับชมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเหมือนเดิมค่ะ เราหยุดพร้อมกันสองคนนะคะ ก็เลยพาลูกอะไรค่ะ เราเดินสวยๆกับลูกชายค่ะ พอพ่อเห็นลูกชาย <laughs> เอามือเข้าปากนะคะ ก็เอาถุงมือมาใส่ แต่นางไม่ใส่ค่ะ ก็คือรอค่ะ แต่ว่าไม่มีอะไรให้ลูกชายกินค่ะ ก็เลยเอาปิโป้ให้เขาค่ะ พอเขาได้นี่เขาก็ชอบเลยค่ะ เปิดให้ปุ๊บกินปั๊บเลยค่ะ
ไปกันนะคะพี่ๆนี่ถึงที่แล้วนะคะ จ่ายตังค์แล้วก็จะขอตัว
พ่อนางพีชมาบอกว่าไม่เอาค่ะ ขี้เกียจล้าง ขี้เกียจทำนะคะ ก็เลยทำการหยุดไปค่ะ ก็เลยไม่ได้เอา
พอเขาบอกว่าไม่เอานะคะ แล้วก็ปล่อยวางเลยจ้า วางถุงไว้แล้วก็เข็นรถเข็นกลับเลยค่ะ นางพีชก็ให้ปอกปีโป้ให้นะคะ ก็คือหมดไปหลายอันแล้ว นางนั่งอยู่ในรถเข็นแล้วนะคะ พี่ๆขอบคุณที่รับชมค่ะ ไปเลย
สวัสดีค่ะพี่ๆที่รับชมนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดเหมือนเดิมค่ะ เราหยุดพร้อมกันสองคนนะคะ ก็เลยพาลูกคือพ่อนางพีชเป็นคนไปหยิบกุ้งนะคะ หยิบกุ้งหยิบปลาหมึกค่ะ จะเอาไปทำส้มตำกินนะคะ พี่ๆค่ะ ถ้ามาทีไรก็คืออะไรค่ะ เราเดินสวยๆกับลูกชายค่ะ พอพ่อเห็นลูกชาย <laughs> เอามือเข้าปากนะคะ ก็เอาถุงมือมาใส่ แต่นางไม่ใส่ค่ะ พ่อนางพีชมาบอกว่าไม่เอาค่ะ ขี้เกียจล้าง ขี้เกียจทำนะคะ ก็เลยทำการหยุดไปค่ะ ก็เลยไม่ได้เอา
พอเขาบอกว่าไม่เอานะคะ แล้วก็ปล่อย
ก็คือรอค่ะ แต่ว่าไม่มีอะไรให้ลูกชายกินค่ะ ก็เลยเอาปิโป้ให้เขาค่ะ พอเขาได้นี่เขาก็ชอบเลยค่ะ เปิดให้ปุ๊บกินปั๊บเลยค่ะ
เท่าไหร่นะ วันนี้น่าจะเยอะอยู่ค่ะ
เพราะว่าพัดลมจะแพงสุดค่ะพี่ๆ เอาตัวใหญ่ด้วยไม่ได้เอาตัวเล็ก
ไปค่ะ ไปจ่ายค่าเสียหาย
มาถึงก็เดินเดินตรงไปใส่พัดลมโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือเลือกเลือกแล้วก็ได้อันที่ต้องการที่ชอบแล้วก็หยิบใส่รถเข็นเลยค่ะ ก็คือรอค่ะ แต่ว่าไม่มีอะไรให้ลูกชายกินค่ะ ก็เลยเอาปิโป้ให้เขาค่ะ พอเขาได้นี่เขาก็ชอบเลยค่ะ เปิดให้ปุ๊บกินปั๊บเลยค่ะ
ไปกันนะคะพี่ๆนี่ถึงที่แล้วนะคะ จ่ายตังค์แล้วก็จะขอตัว
จะไม่เคยพลาดเลยค่ะ <coughs> โซนทะเลต้องมาค่ะ ทุกคนค่ะ พี่ๆค่ะ ต้องมาทุกครั้งเลยค่ะ โซนทะเล ส่วนเรานะคะ เราไม่ได้หยิบเอาแม่ก็ปิโป้ให้ลูกชายกินค่ะ ลูกชายได้ปิโป้ก็กินเลยค่ะ ชอบใจเลยนางพีช ปิโป้ก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ จะไม่เคยพลาดเลยค่ะ <coughs> โซนทะเลต้องมาค่ะ ทุกคนค่ะ พี่ๆค่ะ ต้องมาทุกครั้งเลยค่ะ โซนทะเล ส่วนเรานะคะ เราไม่ได้หยิบ จะไม่เคยพลาดเลยค่ะ <coughs> โซนทะเลต้องมาค่ะ ทุกคนค่ะ พี่ๆค่ะ ต้องมาทุกครั้งเลยค่ะ โซนทะเล ส่วนเรานะคะ เราไม่ได้หยิบมาเดินแมคโครค่ะ มาซื้อของใช้ในครัวเรือนค่ะ ซื้อของเข้าบ้านจากของใช้ทั่วไปเนาะ ก็คืออยากได้พัดลมค่ะแม่ก็ปิโป้ให้ลูกชายกินค่ะ ลูกชายได้ปีโป้ก็กินเลยค่ะชอบใจเลยนางพีช ปีโป้ก็ยังไม่ได้จ่ายตังค์นะคะ คือพ่อนางพีชเป็นคนไปหยิบกุ้งนะคะหยิบกุ้งหยิบปลาหมึกค่ะจะเอาไปทำส้มตำกินนะคะพี่ๆค่ะถ้ามาทีไรก็คือ จะไม่เคยพลาดเลยค่ะ โซนทะเลต้องมาค่ะทุกคนค่ะพี่ๆค่ะต้องมาทุกครั้งเลยค่ะโซนทะเล ส่วนเรานะคะเราไม่ได้หยิบมาเดินแมคโครค่ะมาซื้อของใช้ ในครัวเรือนค่ะซื้อของเข้าบ้านจากของใช้ทั่วไปเนาะ ก็คืออยากได้พัดลมค่ะ
ไปกันนะคะพี่ๆนี่ถึงที่แล้วนะคะจ่ายตังค์แล้วก็จะขอตัว
ก็คือรอค่ะแต่ว่าไม่มีอะไรให้ลูกชายกินค่ะก็เลยเอาปีโป้ให้เขาค่ะ พอเขาได้นี่เขาก็ชอบเลยค่ะเปิดให้ปุ๊บกินปั๊บเลยค่ะ
กินอย่างเดียวเลยค่ะตุมุติมินี่ก็เดินกลับเลยนะคะพี่ๆค่ะ เราจะไปจ่ายตังค์กันแล้วค่ะแล้วก็จะรู้แล้วว่าเรา จ่ายค่าเสียหายไป
ก็คือของชอบของนางพีชก็ว่าได้ปีโป้นี่ กินได้ตลอด
แล้วนะคะพี่ๆขอบคุณที่รับชมค่ะไปเลย
นางพีชไม่ใส่นะคะดึงออกค่ะ ทีนี้เราก็เดินต่อเลยค่ะพี่ๆชวน ก็คือของชอบของนางพีชก็ว่าได้ปีโป้นี่ กินได้ตลอด เราก็ยืนรอค่ะรอเหมือนเดิมเขาบอกว่า รอสั่งค่ะพอได้แล้วก็ต้องไปสั่งแล้วก็ให้เขาติดราคาก่อนนะคะนี่ ช่วงเวลาพ่อนางพีชก็เดินนู่นเดินนี่เดินอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ส่วนเราก็รออย่างเดียวค่ะ รอเขา ซื้อของเสร็จแล้วก็จะกลับกันนะคะนี่
พามานะคะลูกชายก็คือจะแบบวิ่งอย่างเดียวเลยค่ะไม่สนใจแล้วไม่ยืนในรถเข็นเลยค่ะเหมือนเขากลัวแต่ว่าตอนนี้เขาก็จะรู้แล้วค่ะ เขาก็จะนั่ง
คนนะคะ ก็คือได้ของใช้ในครัวเรือนก็ครบเรียบร้อยนะคะเห็นตู้ปลาร้าอยู่ ก็เลยหยิบมาเลยจ้าขวดหนึ่งค่ะ แล้วก็เห็นหอยแครงนะคะนางก็ <laughs> เลือกเลือกเลือกหยิบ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 ค่ะแต่ทีนี้นางพีชไม่ใส่นะคะดึงออกค่ะ ทีนี้เราก็เดินต่อเลยค่ะพี่ๆชวนอะไรค่ะเราเดินสวยๆกับลูกชายค่ะ พอพ่อเห็นลูกชาย <laughs> เอามือเข้าปากนะคะก็เอาถุงมือมาใส่ แต่นางไม่ใส่ค่ะจะไม่เคยพลาดเลยค่ะ <coughs> โซนทะเลต้องมาค่ะทุกคนค่ะพี่ๆค่ะต้องมาทุกครั้งเลยค่ะโซนทะเล ส่วนเรานะคะเราไม่ได้หยิบคนนะคะ ก็คือได้ของใช้ในครัวเรือนก็ครบเรียบร้อยพ่อนางพีชมาบอกว่าไม่เอาค่ะขี้เกียจล้างขี้เกียจทำนะคะ ก็เลยทำการหยุดไปค่ะก็เลยไม่ได้เอา
พอเขาบอกว่าไม่เอานะคะเราก็ปล่อย
นะคะเห็นตู้ปลาร้าอยู่ ก็เลยหยิบมาเลยจ้าขวดหนึ่งค่ะ แล้วก็เห็นหอยแครงนะคะนางก็ <laughs> เลือกเลือกเลือกหยิบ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 ค่ะแต่ทีนี้
แล้วนะคะพี่ๆขอบคุณที่รับชมค่ะไปเลย
ได้มาปุ๊บก็ลูกชายไม่มีที่นั่งค่ะ <laughs> เต็มรถเข็นเลยค่ะพัดลมใหญ่ ก็คือเอาใหญ่สุดค่ะสิบแปดนิ้วไปเลย เพราะว่าพัดสามมาถึงก็โดนเดินตรงไปใส่พัดลมโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือเลือกเลือกแล้วก็ได้อันที่ต้องการที่ชอบแล้วก็หยิบใส่รถเข็นเลยค่ะ ก็คือของชอบของนางพีชก็ว่าได้ปิโป้นี่กินได้ตลอดพามานะคะ ลูกชายก็คือจะแบบวิ่งอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่สนใจแล้วไม่ยืนในรถเข็นเลยค่ะ เหมือนเขากลัว แต่ว่าตอนนี้เขาก็จะรู้แล้วค่ะ เขาก็จะนั่งหมดนะคะ เห็นตู้ปลาร้าอยู่ ก็เลยหยิบมาเลยจ้าขวดหนึ่งค่ะ แล้วก็เห็นหอยแครงนะคะ นางก็ <laughs> เลือกเลือกเลือกหยิบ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 ค่ะ แต่ที่หมดนะคะ เห็นตู้ปลาร้าอยู่ ก็เลยหยิบมาเลยจ้าขวดหนึ่งค่ะ แล้วก็เห็นหอยแครงนะคะ นางก็ <laughs> เลือกเลือกเลือกหยิบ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 ค่ะ แต่ที่นี้กินอย่างเดียวเลยค่ะ ตุมุติมินี่ก็เดินกลับเลยนะคะ พี่ๆค่ะ เราจะ